สวัสดีครับ พบกับ CGS-CIMB Research Live ประจำวันที่ 28 มีนา ครับก็ใกล้ สิ้นเดือน เมษายนนะครับ สภาพตลาดเองเนี่ยก็ถือว่า ยัง แกว่งตัวหาข่าวใหม่ๆนะครับแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับแต่ที่เห็น ค่อนข้างจะชัดว่าตัวตลาดเนี่ยนะครับหลังจากนี้ไปนะครับคงจะ ยัง ขึ้นได้และค่อนข้างจะลำบากนะครับ แม้ว่างบนะครับที่ออกมาแล้วโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ออกการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยดีขึ้นหลังจากที่ เกิดการแพร่ระบาดของโควิดนะครับรอบใหม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าดูจากช่วง สั้นๆนี้นะครับ หุ้น ในกลุ่มที่นำพาตลาดขึ้นมานะครับตั้งแต่ต้นปีหรือว่านะครับ ปรากฏว่ามัน เป็นหุ้นในตัวขนาดเล็กมากกว่าเป็นหุ้น ขนาดใหญ่นะครับหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย ดูเหมือนว่าระยะหลังนะครับ แม้จะเป็นพลังงานหรือปิโตรเคมีเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ ทรงตัวนะครับไม่ค่อยมีการขยับอะไรบ้างนะครับ กลุ่มที่หนุนขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นกลุ่มที่ เป็นหุ้นขนาดเล็กที่ยังมีปัจจัย หนุน จากต่างประเทศโดยนักลงทุนนะครับ เล่น หุ้นในกลุ่มเหล่านี้เพราะว่านะครับยังมีปัจจัยชี้นำนะครับที่มันฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งขึ้นมานะครับ ถ้าดูจากตัวสภาพนะครับตอนนี้ก็ต้องถือว่าในตลาดต่างประเทศเองเนี่ยครับยังไม่มีอะไรในปัจจัยลบที่จะกดดัน ให้ตัวดัชนีปรับตัวลงแรงๆนะครับ ในตลาดหุ้นสหรัฐเองนะครับก็ตอนนี้นะครับดูเหมือนตลาดเนี่ยครับจะแกว่งตัวในกรอบแคบเพื่อรอข่าว นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการประชุม FOMC ในวันนี้นะครับว่า ธนาคารกลางสหรัฐจะส่งสัญญาณอะไรบ้างนะครับ ประเด็นที่2ก็คงเป็นเรื่องของงบในกลุ่มของเทคโนโลยี นะครับที่จะทยอยประกาศออกมานะครับที่ออกมาแล้วนี่ก็ดีแบบสุดๆแล้วครับ ที่จะประกาศออกมาอีกเนี่ยก็ถือว่า ดียังดีนะครับแต่ว่า หนุนด้านตลาดเนี่ยไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เพราะว่าตลาดยังเกร็งๆอยู่กับเรื่องของการ แนวโน้มที่การเกิดการปรับขึ้นภาษี เพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นสหรัฐเองตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า ยังสามารถไถไปได้นะครับก็คือแกว่งอยู่ในกรอบ sideway up ได้แต่ว่ามันก็ไม่น่าที่จะไปได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะไปติดอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการ valuation นะครับตอนนี้ต้อง เรียนว่า ตัว P forward นะครับใน S&P 500 เนี่ยนะครับ ถึงแม้ยังไม่สูงเท่าปี 2000 ปี 2000 เล่นประมาณ 24 เท่าตอนนี้ประมาณ 22-23 เท่านะครับ ก็มีการส่งสัญญาณเตือนเหมือนกันว่า เป็นไปได้ไหม ในเดือนพฤษภาซึ่งเป็นเดือนที่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ Sell in May and go away เนี่ยมันจะทำงานหรือเปล่านะครับก็ต้องดูกันต่อ แต่ว่าถ้าดูเหมือนว่าตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐนี่นะครับรับข่าวดีๆสุดๆไปพอสมควร ถ้าเกิดมีอะไรกระแทกออกมานะครับก็เป็นไปได้นะครับที่จะเกิดการปรับฐานนะครับอาจจะเป็น ขนาดที่ค่อนข้างที่จะ มีแรง มากกว่าคาดก็ได้นะครับ ในสภาพตลาดหุ้นไทยเองนะครับตัวทิศทางตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าปัจจัยกดดันก็มีอยู่เรื่องเดียวนะครับคือเรื่องของ จำนวนการแพร่ระบาดของโควิดนะครับแล้วก็มันอาจจะส่งผลต่อถ้ามันกินระยะเวลาไปก็อาจจะส่งผลต่อตัวการเติบโตเศรษฐกิจในปีนี้นะครับ แต่ว่านั้นเป็นอาจจะต้องใช้เวลานะครับถ้าดูในช่วงสั้นๆ อย่างที่เราเรียนไปคือตลาดตอนนี้นะครับมันจะ
ซึ่งมีราคาเป้าหมายที่ 51.5 ท็อปนะครับเป็น top pick สำหรับกลุ่มโรงกลั่นนะครับราคาเป้าหมายที่ 68 บาท PTTGC เป็น top pick นะครับในกลุ่มปิโตรเคมีโดยมีราคาเป้าหมายที่ 78 นะครับก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับจากการที่ราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งเมื่อคืนนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นหุ้นตัวของ DELTA นะครับ DELTA เนี่ยนะครับคำแนะนำเป็นถือนะครับโดยมีราคาเป้าหมายนะครับ อยู่ที่ระดับ 386 นะครับก็ราคาเป้าหมายเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับจาก 368 นะครับมาอยู่ที่ 386 นะครับแต่คำแนะนำเนี่ยเป็นถือนะครับเนื่องจากราคาก็สูงเกิน เรียกว่าราคาเป้าหมายของเราไปนะครับ กำไรนะครับในไตรมาสที่1นะครับของตัว DELTA เนี่ยประกาศออกมานะครับ 1,760 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 105% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น 11% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมา โดยที่กำไร สุทธินะครับจากการดำเนินงานเนี่ยอยู่ที่ระดับ 1,560 ล้านบาทนะครับซึ่งใกล้เคียงกับตัวของ Bloomberg Consensus นะครับแม้ว่าตัวของปัญหาโลจิสติกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับจะ เรียกว่าส่งแรงกดดันนะครับทำให้กำไรเนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่เราคาดการเอาไว้นะครับเนื่องจากตัวของ Delta เนี่ย ใช้วิธีในเรื่องของการขนส่งทางอากาศนะครับแทนการ แก้ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับก็เลยทำให้มีต้นทุนนะครับจากเรื่องของการขนส่งเนี่ยที่เพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่รายได้นะครับจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับเติบโตขึ้น 71% นะครับซึ่งคิดเป็น 72% ของยอดขายรวมนะครับแล้วก็เติบโตขึ้น 12% จากปีก่อน กลุ่มพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานนะครับอยู่ที่ระดับ 25% นะครับของยอดขายนะครับในขณะที่กลุ่ม ไฟฟ้านะครับที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีการเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งถึง 130% นะครับจากปีก่อนแล้วก็เพิ่มขึ้น 28% จากไตรมาสที่ผ่านมานะครับไปอยู่ที่ระดับ 2,000 ไปอยู่ที่ระดับเกือบ 3,000 ล้านบาทนะครับซึ่งทำให้กำไรนะครับต่อหุ้นเนี่ยของตัวเดลต้าเนี่ยนะครับในไตรมาสที่ 1 เพิ่มขึ้น 22% นะครับ แม้ว่ารายได้นะครับของตัวเดลต้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างแข็งแกร่งแต่ว่าอัตรากำไรเนี่ยจากการดำเนินงานลดลงนะครับ 7% เนื่องจากมีในเรื่องของต้นทุนโลจิสติกนะครับที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับถ้าสถานการณ์ของตัวโลจิสติกเนี่ยมีเรียกว่าปัญหา คลี่คลายลงไปนะครับก็จะหนุนให้ตัวของโลจิสติกนะครับลดต้นทุนเนี่ยลดลงแล้วก็ กำไรนะครับจะกลับมาแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ เราเชื่อว่ารายได้นะครับของตัวเดลต้าเนี่ยจะขยายตัวนะครับต่อเนื่องในไตรมาสที่2นะครับเนื่องจาก ลูกค้านะครับในกลุ่มของ Data Center แล้วก็กลุ่มของ EV นะครับยังมีคำสั่งซื้อนะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งรายได้ของตัว Delta นะครับโดยเฉพาะลูกค้าของตัว EV เนี่ยในสหรัฐเพิ่มขึ้นถึง 255% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น 40% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่4นะครับที่ผ่านมาโดยเราเชื่อว่าการเติบโตนะครับของตัว เดลต้าเนี่ยนะครับน่าจะเร่งตัวมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าตัวของรัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยก็มีการจูงใจให้ ประชา คนเนี่ยนะครับมาใช้ในเรื่องของตัว EV ในประเทศเนี่ยมากขึ้นนะครับ ส่วนคำสั่งซื้อนะครับของตัวกลุ่ม Data Center นะครับก็ยังมีเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าต้นทุนของโลจิสติกเนี่ยลดลงนะครับจาก การขนส่งทางอากาศเนี่ยเปลี่ยนกลับไปใช้การขนส่งทางทะเลนะครับก็จะทำให้กำไรนะครับของตัว Delta เนี่ยดีขึ้นนะครับ เราแนะนำถือนะครับสำหรับตัวของ Delta นะครับเนื่องจากราคาปัจจุบันเนี่ยมี upside นะครับค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายของเราที่ 386 แต่ถ้ามีการปรับตัวลดลงนะครับก็เป็นจังหวะที่ดีในแง่ของการเข้าซื้อนะครับดังนั้นตัวของ Delta เนี่ยก็แนะนำถือนะครับโดยมีราคาเป้าหมายที่386 บาท ถัดมานะครับเป็นตัวของ HMPRO นะครับ HMPRO เนี่ย คำแนะนำนะครับเป็นซื้อนะครับโดยมีราคาเป้าหมายที่ 16.1 นะครับเนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าราคาเป้าหมายเนี่ยจากเดิมนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ HMPRO เนี่ยประกาศกำไรนะครับไตรมาสที่ 1 ออกมาเนี่ย 1,300 ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้น 7.6% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่ลดลง 12% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมาเนื่องจาก เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีในเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับในช่วงเดือนมีนานะครับแล้วก็การที่ไตรมาสที่1นะครับของตัว HomePro เนี่ยนะครับปี 2021 เนี่ยลดลงนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 4 เพราะว่ามีในเรื่องของผลกระทบนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับในช่วงต้นปีนะครับ HomePro เนี่ย นะครับมีในเรื่องของตัวอัตราการเติบโตนะครับของยอดขายต่อสาขาเดิมนะครับ อยู่ที่ระดับ 0.5% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการกลับมา เรียกว่าเติบโตขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ปี 2019 ซึ่งเป็นผลมาจากฐานที่ต่ำนะครับจากการล็อกดาวน์นะครับ ในส่วนของตัว Mega Home นะครับ มีเรื่องของตัว Same Store Sales Growth เนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับมาอยู่ที่ระดับ 3% นะครับ โดยมียอดขายนะครับในต่างจังหวัดนะครับที่เรียกว่าเพิ่มสูงขึ้น ส่วนตัวของ Home Pro มาเลเซียนะครับมี ยอด ตัวของSame Store Sales Growth เนี่ยนะครับสูงที่สุดนะครับคือเพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบระดับ 10% นะครับเนื่องจากมีในเรื่องของฐานที่ต่ำนะครับจากการล็อกดาวน์นะครับที่มาเลเซียเมื่อปีที่แล้วนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย HomePro นะครับน่าจะมีในเรื่องของตัว ยอดขายต่อสาขาเดิมต่ำกว่าคู่แข่งนะครับอย่างตัวของ Global นะครับ ดูโฮมนะครับเนื่องจาก ตัวของ โฮมโปรเนี่ยนะครับถูกกดดันนะครับจากสาขาที่เป็นเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งรวมไปถึงกรุงเทพนะครับที่มียอดขายลดลงนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ตัวของเมกะโฮมนะครับก็ได้รับผลกระทบจากการที่ตัวของเมกะโฮมเนี่ยมีสาขานะครับใกล้กับชายแดนนะครับก็เลยหนุนทำให้ตัวยอดขายของตัวเมกะโฮมเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับจากการคุมเข้มในเรื่องของการเดินทางนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นนะครับของตัวโฮมโปรเนี่ย ทรงตัวนะครับอยู่ที่ระดับ 25% นะครับ แต่ได้รับ ในเรื่องของตัว เรียกว่ายอดขายนะครับของสินค้า House Brand นะครับที่มี Margin สูงเนี่ยนะครับมี ยอดขายลดลงนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการลดค่าเช่านะครับของ โฮมโปรนะครับในสาขาระยองแล้วก็สมุทรสาครนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับเนื่องจากมีในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับของตัวโควิดนะครับก็เลยทำให้มีการลดค่าเช่านะครับให้กับผู้เช่านะครับเราแนะนำซื้อนะครับในตัวของโฮมโปรนะครับ โดยที่การฟื้นตัวนะครับของกำไรเนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดนะครับแต่ว่ายังอยู่ในระดับที่ต่ำแต่ว่าจะกลับมาแข็งแกร่งนะครับในไตรมาสที่2นะครับเนื่องจากมีฐานที่ต่ำนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ระดับ ของราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับคิดเป็นระดับ PE ประมาณ30เท่านะครับซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับในรอบ5ปีที่31เท่านะครับดังนั้นตัวของ HMPRO เนี่ยก็แนะนำซื้อนะครับโดยมีราคาเป้าหมายที่ 16.1 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ SCG นะครับPackaging นะครับ คำแนะนำนะครับ เป็นขายนะครับโดยมีราคาเป้าหมายนะครับ43 บาทSCGP นะครับประกาศกำไรนะครับออกมา 2,100 ล้านบาทนะครับซึ่งสูงกว่า ที่เราคาดการเอาไว้นะครับ 25% เนื่องจากมี EBITDA margin นะครับที่สูงกว่าคาดแต่หากไม่รวม อัตรากำไรการกำไรขาดทุนนะครับจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย กำไรสุทธินะครับจากการดำเนินงานปกติเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 2,100 ล้านบาทนะครับเติบโตขึ้น 33% นะครับเป็นผลมาจาก การเพิ่มขึ้นนะครับของ seasonal นะครับมาอยู่ที่ระดับ 20% นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากในเรื่องของตัวต้นทุนกระดาษลูกฟูกนะครับที่มีต้นทุนในระดับที่ต่ำเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายนะครับในตัวของ โลจิสติกนะครับ มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ การควบรวมกิจการนะครับกับตัวของ GoPact เนี่ยทำให้สายธุรกิจนะครับของเยื่อแล้วก็กระดาษเนี่ยมี EBITDA margin ที่สูงขึ้นนะครับ ยอดขายนะครับของตัว FASW หรือว่าตัวของ PT Fajar Jaya Wisesa นะครับในอินโดนีเซียเนี่ยมีกำไรสุทธินะครับเติบโตขึ้น 187% เนื่องจากตัวของ EBITDA margin เนี่ยนะครับมีการปรับเพิ่มขึ้นจาก 11% นะครับไปอยู่ที่ระดับ 14% เพราะว่าราคาขายเฉลี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้น 20% นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับในอินโดนะครับอีก 2.8% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วแต่ยังต่ำกว่า กำลังการผลิตนะครับที่เพิ่มขึ้น เราแนะนำนะครับในตัวของSCGP เนี่ยนะครับเป็นการขายนะครับโดยมีราคาเป้าหมายที่ 43 บาท เพราะเชื่อว่าตัวของ Margin เนี่ยนะครับของตัวบริษัทเนี่ยจะไม่สามารถยืนเหนือระดับ 20% ได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีปัจจัยหนุนในเรื่องของตัวฤดูกาลเนี่ยนะครับเราคาดว่าตัวของ EBITDA Margin เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ตัวของยอดขายนะครับจะลดลงนะครับจากในเรื่องของเทศกาลวันหยุดนะครับในช่วงสงกรานต์แล้วก็เทศกาล ฮารีรายานะครับในอินโดนะครับก็จะหนุนให้ยอดขายนะครับในภาพรวมของตัว SCGP ในไตรมาสที่2เนี่ยมีการปรับตัวลดลงดังนั้นตัวของ SCGP ก็แนะนำขายนะครับโดยมีราคาเป้าหมายที่ 43 บาท ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของศุภาลัยนะครับ เมื่อวันที่ 21 นะครับเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้มีในเรื่องของการเรียกว่าไป site visit นะครับในตัวของศุภาลัยนะครับซึ่งจะเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดนะครับของตัวโควิดนะครับ ยอดขายล่วงหน้านะครับของตัวศุภาลัยเนี่ยมีเรื่องของการเรียกว่ายกเลิกนะครับ โครงการนะครับ บางส่วนนะครับประมาณ 20-30% นะครับจากผู้ซื้อนะครับของนักลงทุนต่างประเทศนะครับในโครงการ ศุภาลัยโอเรียนทัลนะครับ39ซึ่งคิดเป็น มูลค่าเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่า ผลกระทบดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ ค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับเป้าหมายรายได้นะครับของปีนี้นะครับที่ตัวของศุภาลัยเนี่ยตั้งเอาไว้นะครับที่ระดับ 28,000 ล้านบาทนะครับซึ่ง ยอดขาย นะครับของตัว ศุภาลัยเนี่ยนะครับในโครงการสุขุมวิท39เนี่ยหรือว่าตัวของ Oriental สุขุมวิท39เนี่ยจะอยู่ที่ระดับราคานะครับ 70-80 ล้านบาทนะครับแต่ว่าปัจจัยบวกนะครับของตัวศุภาลัยเนี่ยก็จะมาจากในเรื่องของ ในช่วงไตรมาสที่2นะครับเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของตัว ยอดขายนะครับแนวราบนะครับที่จะรับรู้เข้ามานะครับจากโครงการศุภาลัยพรีเมียร์เจริญนครนะครับศุภาลัย ลิวาแกรนนะครับที่สร้างเสร็จนะครับมูลค่าโครงการเนี่ย เกือบ 10,000 ล้านบาทนะครับซึ่งจะเริ่มมีการโอนนะครับในตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับซึ่งเราคาดว่าการโอนเนี่ยน่าจะมีเข้ามานะครับประมาณ 5-10% นะครับซึ่งคิดเป็นมูลค่าเนี่ย 400-800 ล้านบาทนะครับก็เลยทำให้เรียกว่าโครงการในแนวราบเนี่ยน่าจะหนุนนะครับทำให้ตัวของศุภาลัยเนี่ยมีรายได้นะครับที่เรียกว่าตามเป้าหมายนะครับ 28,000 ล้านบาทนะครับดังนั้นคำแนะนำนะครับสำหรับศุภาลัยเนี่ยก็เป็นซื้อนะครับโดยมีราคาเป้าหมายนะครับที่ 24.6 ซึ่งเป็นตัวเลือกนะครับที่ดีในกลุ่มอสังหานะครับสำหรับเรียกว่า สำหรับ การคาดการณ์นะครับของนักวิเคราะห์ของเรานะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิค SET Index นะครับเมื่อวานปิดที่ 1,559 จุด ปรับตัวลดลง 0.30 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 97,000 ล้านบาท ตลาดหุ้นไทยนะครับเมื่อวานเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 1,570 ก่อนที่จะ ถูกขายนะครับแล้วก็ลงมาเคลื่อนไหวต่ำกว่า 1,560 ซึ่งเรากำหนดให้แนวต้านนะครับสำหรับการดีดกลับเนี่ยจะอยู่ที่ 1,560 แล้วก็ 1,580 เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญ แล้วก็แนวโน้มหลักนะครับสำหรับตัวของ Set Index เนี่ยยังมีความเสี่ยง ในการปรับตัวลดลงนะครับไปทดสอบแนวรับที่บริเวณ 1,500 ถึง 1,510 จุด หุ้นในทางเทคนิคที่น่าสนใจตัวแรกจะเป็นตัวของ NCAP แนะนำซื้อราคาหุ้น NCAP เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคพร้อมด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยเคลื่อนไหวออกด้านข้าง ไปสร้างฐานนะครับแล้วก็ทดสอบแนวรับของเส้นแนวโน้มขาขึ้นทำให้แนวโน้มของราคาหุ้น NCAP เนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 17 แล้วก็ 18 บาท แนะนำซื้อตัวของ NCAP โดยมีแนวรับที่ 14.9 แล้วก็ 14.5 Stop Loss ถ้าราคาหุ้นเนี่ยปิดต่ำกว่า 13.7 ลงไป อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ UTP แนะนำซื้อราคาหุ้น UTP หรือตัวของ United Paper เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคพร้อมด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยเคลื่อนไหวออกด้านข้างเพื่อสร้างฐานเหนือจุดสูงสุดเดิมทำให้แนวโน้มของราคาหุ้น UTP เนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 23.7 แล้วก็ 24.5 แนะนำซื้อตัวของ UTP โดยมีแนวรับที่ 21.7 แล้วก็ 21.4 Stop Loss ถ้าราคาหุ้นเนี่ยปิดต่ำกว่า 20.50 ลงไป ในส่วนของตัวฟิวเจอร์ S50 M21 ปิดที่ 938 ปรับตัวลดลงนะครับไปเคลื่อนไหวต่ำกว่า 940 ซึ่งเราแนะนำนะครับให้ Open Short ที่ระดับ 940 ถึง 944 เนื่องจากแนวโน้มนะครับของตัวฟิวเจอร์เนี่ยยังมีความเสี่ยงในการปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่ระดับ 920 แล้วก็ 900 นะครับ โดยมีแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ที่ 950 ถ้าทะลุผ่านขึ้นไปนะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับการ short นะครับในตัวของ S50 M21 ในส่วนของตัว ทองคำราคาทองเมื่อคืนเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับมาทดสอบแนวรับสำคัญในระยะสั้นที่ระดับ 1,770 เหรียญหลังจาก ถูกขายนะครับที่บริเวณแนวต้าน 1,800 เมื่อ ปลายสัปดาห์ที่แล้ว เราคาดว่าแนวโน้มนะครับของตัวราคาทองคำเนี่ยน่าจะมีการดีดกลับนะครับเหนือแนวรับที่ 1,770 ไปทดสอบนะครับแนวต้านที่ 1,800 แล้วก็ 1,820 ตามกรอบแนวโน้มขาขึ้น แต่ถ้าราคาทองคำนะครับมีการหลุดแนวรับที่ 1,770 ลงไปนะครับจะมีการย่อลึกนะครับลงไปที่ระดับ 1,750 ดังนั้นเนี่ยการลองนะครับที่บริเวณ 1,780 ก่อนหน้านี้เนี่ยเราแนะนำให้ stop loss นะครับสำหรับการ open long นะครับถ้าตัวของทองคำนะครับมีการปรับตัวลดลงหลุดระดับ 1,770 เหรียญลงไป สำหรับฝ่ายวิเคราะห์วันนี้มีเท่านี้ขอบคุณครับ